เจ้าผีเสื้อ ณ ที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก บิงกำลังวาดรูปอยู่กับเพื่อนๆ
โอ้ดูสิ มีผีเสื้อด้วย
โอ
ไหนบิง
โอ
้
นั่
้
โอ้ว้า
นไง
อ้าว้าว
ว โอ้
โอ้
โอ้ใช
ดูส
นั่น
ิ
มัน่ไม่ยอมอยู่นิ่งเลยล่ะ
สวยมากๆเลยนะ
โอ้ มันมาเกาะที่กระดาษเธอแล้วซูล่า
โอ้โห
โอ้ฉันชอบผีเสื้อจังเลยล่ะ
โอ
โอ้
โอ้
เฮ้ยดูนั่นสิ
โอ้ โอ้
โอ
โอ้
โอ้
โอ้มานี่สิ
้
<laughs>
โอ้ดูสิ
โอ้
โอ
มันกำลังจะไป้ไหนคะ
มันเหนื่อยแล้วล่ะ
<laughs>
เราเลี้ยงไว้ได้ไหมคะ
อืม ไม่เราเลี้ยงไว้ไม่ได้หรอกจ้ะ
โอ้
เจ้าผีเสื้ออยู่ในบ้านไม่ได้หรอกนะ
ฟล็อปพูดถูกมันจะต้องอยู่ข้างนอกกับพวกดอกไม้
ดูสิ
มันกำลังจะบินหนีไป
มาเร็วตามไปจับกันเถอะ
มันอยากออกข้างนอกฮะฟอบ
ดูสิ
อืมฉันว่าเธอพูดถูกนะอ่ะ งั้นช่วยกันเถอะ
อ้าวมันทำอะไรนะคะ
ผิดทางแล้วนะเจ้าผีเสื้อ
เดี๋ยวฉันจับเอง
ว้าวอะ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 เบาๆหน่อยแพนโด
โอ้โอ้
เธอจะต้องระวังเจ้าผีเสื้อกันด้วยนะ มันเป็นสัตว์ที่บอบบางมาก
โอ
ใช่
้
งั้นเปิดประตูกันเถอะ แล้วก็เปิดหน้าต่างด้วย
อ๋อใช่
เดี๋ยวมันก็หาทางออกได้เอง
จริงด้วย
เอาเลยเอาเลย แล้วเข้าเจ้าผีเสื้อ
<laughs>
เธอต้องรีบออกไปแล้วนะ
แล้วสิเจ้าผีเสื้อดอกไม้อยู่ทางด้านนี้เองนะ มันหายไปไหนแล้วล่ะ
อืม
อืม
ไม่เห็นเห็นเลยโอ้
เจ้าผีเสื้อ เธออยู่ไหนแล้ว
ฮะ
โอ้มันคงออกไปแล้วล่ะมั้งฮะ
ก็คงอย่างนั้นแหละ
โอ
อืม
โธ
้
่
แต่เราก็ทำหน้าที่ช่วยเหลือได้ดีนะใช่ไหมจ๊ะ
โอ
อือ้ฮึ
แต่หนูชอบมันจริงๆนะคะ
ผมก็เหมือนกัน
ฉันก็รู้หรอกนะถ้างั้นเรามาวาดรูปผีเสื้อกันดี
อา โอ
โอ้ใช่เราวาด
กว่า
้
รูปมันก็ได้นี่นา
แล้วมีวิธีวาดรูปผีเสื้ออย่างง่ายๆด้วยนะ เธอจะต้องมีกระดาษหนึ่งแผ่น
อืม
โอ้กระดาษ
แล้วเราก็จะระบายสีลงไปแค่ด้านเดียวอย่างนี้
โอ้
โอ้
นี่เหรอ
แล้ว
อ๋อ
นี่
ด
เออี
ฉันวาดรูปเก่งอยู่แล้ว
ทีนี้ก็พับครึ่ง
พับครึ่ง
และกดอ่ะจากนั้นก็เปิดดู
โอ้ <laughs> มันคือรูปผีเสื้อนี่ฮะ
เราทำอีกแผ่นหนึ่งได้ไหมคะใช่ค่ะ
<laughs> ได้สิแต่ว่าต้องเอาพวกนี้ไปตากไว้ข้างนอกให้แห้งก่อนนะ
เย้เร็วสิบิง
<laughs> โอ้
อุ้ย
<laughs> ไม่ใช่เรื่องใหญ่น่าบิง
เดี๋ยวผมเช็ดเองก็ได้ฮะ
โอ้ ก็ดีนะ
อืม <gasps> เจ้าผีเสื้อนี่ มานี่มา เดี๋ยวฉันช่วยเอง
โอ้
อ่ะ
<laughs> นี่นี่ทุกคน ฉันเจอเจ้าผีเสื้อ
โอ
ขอดูหน่อย้ไหนไหน
แล้วโอ้ไหน
ฉันอยากเห็นบ้าง
โอ้ อยู่ไหนล่ะบิง
นี่ฮะผมถืออยู่ในมือ
โอ้
โอ้
นี่เจ้าผีเสื้อ เธอออกมาข้างนอกแล้วล่ะ
อืม
แล้วทำไมมันถึงไม่รีบบินไปล่ะคะ
โอ้ แย่ละ
โถ
มันเป็นอะไรหรอฮะ
อืมเดี๋ยวลองดูก่อนนะ
อ่ะ
นี่มันตายหรือเปล่าคะ
อืม เอ่อ
โธ่
ใช่ มันคงจะตายแล้วล่ะ
โอ้ไม่
โอ้ไม่นะ
นะ
อืม
บิงนายบีบมันตาย
จริงๆ
ฉันไม่ได้บีบนะ อุตส่าห์ระวังแล้วด้วย
อืม
ช่วยรักษามันทีสิฮะฟอบ
อืม
อืม ไม่ได้หรอกบิง
โธ่เจ้าผีเสื้อ
แย่จัง
โอ้ ซูล่า
ผมแค่อยากจะช่วยมันให้ออกมาข้างนอก
โอ้
อืม
อืม
ฉันรู้นะบิง
ฉันรู้ เธอพยายามที่จะช่วยมันนะบิง
ใช่ฮะ
แต่ฉันว่าเธออาจจะถือมาแน่นเกินไปนิดนึงนะจ๊ะ
แล้วเราจะทำยังไงกับมันดีฮะอัมม่า
ก็ ถ้ามีอะไรตาย เราก็น่าจะเอาไปฝังแล้วกล่าวคำอำลาให้เรียบร้อย
โอ้เป็นความคิดที่ดีนะ
อืม
นี่ ตรงนี้น่าจะเหมาะนะ ใกล้ๆดอกไม้นี่
อา
คุณจะทำอะไรหรอฮะฟอบ
ฉันก็ห่อให้ผีเสื้อมันอบอุ่นไงล่ะ
อืม
นอนหลับอุ่นๆให้สบายนะ
โอ้
อา
ทีนี้เราก็ต้องกล่าวอำลาเจ้าผีเสื้อแล้วล่ะ
ลาก่อนนะเจ้าผีเสื้อ ลาก่อนนะเจ้าผีเสื้อ
ลาก่อนนะเจ้าผีเสื้อ
ลาก่อน
อา โถบิงลาก่อนนะ
แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยเข้ามาสร้างสีสันให้กับพวกเรานะ
ใช่
ใช่
และเราจะจำเธอแบบนั้นตลอดไป
ใช่
เจ้าผีเสื้อเอ๋ย เธอคงจะเหงา
โ
โอ
สินะ
้
ถบิง เราเอารูปผีเสื้อที่เราวาดเอาไว้เป็นเพื่อนมันก็ได้นี่
อ๋อ
อืมอ๋อใช
ใช่
ดีเลย
่
ฉันว่าเจ้าผีเสื้อคงจะชอบมากๆเลยล่ะ
โอ้
รูปผีเสื้อของฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเขาเอง
อ่ะ
เอาล่ะจ้ะ งั้นเอาไปติดกันเถอะ
อืม
ของฉันเอาไว้นี่นะ ข้างๆเขาเลย
เอาไปเลยเจ้าผีเสื้อ
ฉันจะวางเอาไว้ตรงนี้นะ
โอ้ดูสิ พวกมันกระพือปีกกันใหญ่เลย
โอ้โหสวยมากๆเลย
น่ารักจังเลย
ใช่ คราวนี้เจ้าผีเสื้อคงจะไม่เหงาอีกแล้ว
โอ
โอ้ดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิง
้
วันนี้ฉันวาดรูปแล้วก็มีผีเสื้อบินเข้ามาฉันอยากจะช่วยให้มันได้ออกไปข้างนอกน่ะแต่ว่าฉันถือมันแน่นเกินไปมันก็เลยตายฟอบช่วยรักษามันไม่ได้ฉันก็เลยร้องไห้ใหญ่เลยพวกเราเลยเอามันไปฝังใกล้ๆดอกไม้แล้วก็กล่าวคำอำลาจากนั้นแล้วก็เอารูปของเราให้มัน แล้วถ้ามีผีเสื้อบินเข้ามาข้างในอีกฉันคงจะปล่อยให้มันบินออกไปเองแล้วล่ะ
บิงเขาชอบผีเสื้อมากๆเลย
และฉันจะจำผีเสื้อของเราไว้ไม่ลืมเลย
สเก็ตบอร์ดณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนักวันนี้บิงกำลังอยากจะไปเร็วๆ
<laughs> เร็วฮะฟอบไปให้เร็วๆกันเถอะฮะ ไฟ
เร็วๆเหรอได้สิ
ฟิ
เออฮะ
สวัสดีฟรอป
อ้าวหวัดดีแพ็ดเจ็ต
แพนโด โอ้ ว้าวแพนโด นายมีสเก็ตบอร์ดด้วยเหรอฉันขอเล่นบ้างได้ไหม
เออ ก็ได้นะเดี๋ยวฉันจะเล่นให้นายดูก่อนนะดูให้ดีล่ะ ฮะ
เฮ้ย
วู้ฮู้
สวัสดีบิง
สวัสดีครับคุณแพทเจ็ตฟอบแพนโดให้ผมลองเล่นด้วยฮะ
เย้
โอ้
ผมจะเล่นให้เร็วจีไปเลยฟรีวีว
<laughs> อ่าฮะ
ี
เร็วจีไปเลย
ใช่ฮะ
อ่าถ้างั้นลองดูแพนโดเขาเล่นก่อนดีกว่านะ
ผมรู้วิธีเล่นอยู่แล้วแบบนี้ฟร
อ้าวเหรอ
ี
<laughs>
<laughs>
ตอนแรกน่าจะลองเล่นช้าๆดูก่อนนะ สเก็ตบอร์ดเป็นอะไรที่อันตรายเหมือนกันนะบิง
อืม
โอ้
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 ฉันไปแล้วนะ
โอ้
ว้า
โอ้
ว
โอ้ ตาฉันบ้าง
อืม
นายทำอย่างนี้นะ
อ๋อ
ว้าว
อ๋อ อุ๊ยไม่เป็นไรนะแพนโด
แพนโด
งั้นลองบอกวิธีเล่นบิงก่อนดีไหม
ใช่
ใช่ฉันจะลองดู
ได้ฮะ เออ นายขึ้นไป
ฮึบอือฮึ
จากนั้นนายก็ทำแบบนี้
อืม
ย่อ
อืม
ย่อ
อือฮึ
อืม
แล้วก็แบบนี้
กาง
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 แขน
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 จากนั้น
ไถ
ไถฟี
<laughs> ฟรี
<laughs>
<laughs> ทีนี้ตาฉันได้หรือยังแพนโด
ได้สิ นี่
<laughs> ต้องใส่อันนี้ด้วย
อืม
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 อ่านี่
อืม
อ่ะ
<laughs>
อ่ะนี่
เออ
อ่ะพร้อมไหม
อา
ฮะ
อ้าวอ่ะฮะ อ่ะอ่ะนี่
อะ
อ่ะนั่นแหละ
โอ้
<laughs> เธอพร้อมแล้วหรือยังบิง
ฮะ
อืม อืม อุ๊ย
โอ้
เออ
อุ๊ย ระวังนะ <chuckles> เอา เอา เอานะ
เออ
เอา
ฟ
อุ๊ย
เอานี่
อบ มันไม่ยอมให้ผมขึ้นไปหาฟอบ
โอ้ แพนโด้อาจจะช่วยได้
อ๋อ
ใช
นะ
่
นายวางขาแบบนี้นะบิง
<chuckles>
ฮึบ
ฮะก็ได้
อา
อ่า
โอ้โห
อะ อะเออ
โอ้
นี่บิง
มันโยกแยกจังเลย
ค่อยๆก่อนนะจ๊ะ
โอ้ อย่างนั้นแหละบิง
เอาล่ะ ไปเลย
เธอต้องไถไปสิบิง
ใช้ขาหลังช่วยสิ
ค่อย ๆ นะบิง
<chuckles> ไถ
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 <chuckles> โอ้
โอ้
นั่นแหละ
เห็นหรือเปล่าฮะฟอบผมขยับได้แล้ว
ใช่ เห็นแล้ว
ไปเร็วบิง ทีนี้ก็ไปเร็วๆได้แล้ว
<chuckles>
ฮึบ
อือฮึ
ย่อ กางแขนไถ
โอ้
เออ
<chuckles>
เย
อา
เย้
้
เอาล่ะ
<laughs>
<laughs> ฮึบโอ้
นั่นแหละ
ย่อ กางแขน ไถ
อา
โอ้
วิ่
แพนโด
<laughs>
บิง
แพนโด
ฮึบ ถ้างั้นลองเล่นตรงนี้ไหม ตรงทางเรียบนี่
เอาส
ผมว่าลงิทางนี้ดีกว่าฮะ
อืม ก็ได้
ไถ
<laughs>
โอ้ วิ่งไปแล้วดูสิฮะฟอบ
อะฮะ <chuckles> เย้
วิ ว
โอ้
เออเออเร็วเกินไปเร็วเกินไป
โอ้
โอ้โอ้
โอ้บิง
โอ้
บิง
บิง
บิ
นี่โอ้
ง
โอ้โฮบิง
โธ่
เป็นอะไรหรือเปล่าอะบิง
โอ้
มันเร็วเกินไปนะฮะ
โอ้
เออไม่เป็นไรนะบิง
โธ่
ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย
ผมไม่ชอบเลยล่ะฮะ
โธ่ บิงเอ๊ย
เข่าไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ฮะ
แล้วแขนล่ะ
ฮะเจ็บนิดหน่อยนะฮะ มันเร็วเกินไปนะฮะฟอบ
<chuckles> ใช่ มันเร็วไปจริงๆ
วีวอวีวอวี
อ้อ
โอ้ <chuckles>
วอมีเหตุฉุกเฉิน วีวอวีวอวีวอ
เหตุฉุกเฉิน
<laughs>
<laughs> แพนเดอร์
มาเร็วบิงเข้ามาในรถพยาบาลสิ
รถพยาบาลไม่ขับเร็วหรอกนะ
ฮะ
เร็วนิดหน่อยเอง
แพนโด
ก็ได้ฮะไม่เร็วนักก็ได้
เธอคิดว่าไงอะบิง
อืมก็ได้ฮะ
เอาละนะ
เอาล่ะ ไปกันเลย
ไปเลย
วีวอวี
นั่นแหละ <chuckles> ดีมากแพน
ฮ่า
วอวีวอวีวอวีวอ้
โด <chuckles> โอ
วีวอ
<chuckles>
วีวอ
เกือบจะถึงแล้ว
<laughs>
เออ
<chuckles> เก่งมาก <chuckles>
นายอยากจะลองเล่นอีกไหมบิง
เอออืมไม่ เดี๋ยวฉันล้มอีกนะ
ตอนแรกๆใครๆก็ล้มกันได้ทั้งนั้นแหละบิง
ใช่แล้ว
เออฉันก็ล้มนะได้แผลไปทั่วตัวเลยฉันโดนตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย
<laughs>
แล้วก็นี่
<laughs>
แพนเดอร์ อืม
อยากลองเล่นอีกทีไหมบิง เล่นตรงทางเรียบนี่มันไม่วิ่งเร็วไปหรอกนะ
อื ก็ได้ฮะ
เฮ้บ
เออ เออ
ย่อ
กางแขน
เออ
ไถ
ไถ
<laughs> ดูสิฮะฟอบผมทำได้แล้ว
<laughs> ดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิง วี ฮ่าฮ่า
ฟรี
<laughs>
โอ้
นี่ถึงตาฉันแล้วนะ
<laughs>
ฉันได้ลองเล่นสเก็ตบอร์ดของแพนโดด้วยล่ะ และมันก็ทรงตัวยาก เพราะต้องยืนด้วยสองขา แค่นั้นเองล่ะ แล้วก็ ฮึบ ย่อ กางแขน ไถ แล้วมันก็วิ่งเร็วเกินไปจนฉันล้มเลยล่ะ ฉันไม่ชอบแบบนี้เลย เล่นสเก็ตบอร์ดก็สนุกดี แต่ว่าต้องใช้ความพยายามมากๆเลย ฉันอาจจะล้มลงบ้าง แต่ฉันก็จะลุกขึ้นมาพยายามอีก
วีบิงเขาชอบเล่นสเก็ตบอร์ดมากๆเลย
ฟิ
วี
ว
มาสิชาลี ณ ที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก บิงกำลังรอเล่นกับชาลีอยู่
ชาลี ชาลีมาแล้วฮะ โอ้ ฟอบฮะ ชาลีมาแล้ว
อืม มาแล้วเหรอ โอ้ เธอคิดไว้แล้วว่าจะชวนเขาเล่นอะไรใช่ไหม
ฮะ นี่ไง แล้วก็นี่แล้วก็เล่นรถด้วยฮะ
อืม โอ้ สวัสดี
สวัสดีฟรอปนี่ชาลีไปนะ
แล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย
สวัสดีชาลี
<laughs>
มาเลยชาลี มาเล่นรถกันเถอะนะ
เราอุ้มชาลีลงจากรถเข็นก่อนดีไหมบิง
ได้ฮะ ดูสิชาลี เดี๋ยวพวกเราเล่นรถด้วยนะ
<laughs> เออ
แล้วก็มาเล่นตัวต่อรูปสัตว์
อ๋อ
จากนั้นเราก็จะอ่านเรื่องพระพิตตี้วูชกับผักกาดขี้เหงาไง บู อืมนี่ไงล่ะชาลี อืม บู <laughs> ชาลี นั่นไม่ใช่รถสักหน่อย โถเอ้ย
โอ้ว้า <laughs> โอ้ลุกขึ้นสิชาลี อันนี้ไม่ควรมาอยู่ตรงนี้นี่ใช่ไหม
<laughs> มาสิชาลี มาเล่นรถกันเถอะบุญ <laughs> โหชาลี
โอ้เธอว่าชาลีอยากจะเล่นอย่างอื่นหรือเปล่าอะบิง
เออ ฮะ ถ้างั้นชาลี มาเล่นตัวต่อรูปสัตว์กันเถอะ ชิ้นนี้ และก็ ชิ้นนั้น ฉันต่อส่วนที่ยากให้แล้วนะ ทีนี้เธอก็เอารูปสัตว์ไปใส่ในช่องว่าง ดูสิ นี่รูปวัว มอ มอ ใส่ตรงนี้ เห็นไหม ตาเธอบ้างแล้วชาลี ชาลี
<laughs> ชาลีปรบมือด้วยบิง
เธอต้องเอาไปใส่ในช่องว่างสิ นี่ แกะ แบะ ใส่ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวฉันทำให้ดูนะ
<laughs> โอ้ว้าวี
ชาล มันไม่ได้เล่นอย่างนั้นสักหน่อย
ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกบิง เดี๋ยวฉันไปเก็บให้นะ
อืม งั้นอ่านนิทานกันเถอะ
อืม
อืม
อ่าฮะหายไปไหนแล้ว อาเออเอออยู่นี่เอง
ฮอปปี้ตี้วูช
เออ
กับผักกาดขี้เหงาไง
เออ
ไม่
อุ๊ย
เธอกินไม่ได้หรอกชาลี
ระวังนะบิง
แค่ฟังเฉยๆน่ะ เดี๋ยวฉันจะอ่านนิทานให้ฟังนะ ดูสิฮอปปี้ตี้วูชกำลังนอนอยู่ในเปล อย่านะชาลีฮอปปี้ตี้วูชกำลังนอนอยู่ในเปลแล้วเขากำลังจะหลับ แล้ว เขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้ฮือฮือ ดูสิชาลี นี่คือฮอปปี้ตี้ นี่คือผักกาดกำลังร้องไห้อยู่ เพราะว่าเขาเหงามากๆเลย <gasps> อา ชาลี เรายังอ่านฮอปปี้ตี้วูชกับผักกาดขี้เหงาไม่จบ
เอออืมเอออะฮะ อาได้แล้ว <chuckles> อันนี้
โธ่ มาเถอะชาลี ทางนี้
โอ้ระวังนะบิง ชาลีหนักเกินไปที่เธอจะอุ้มได้น่ะอืม
อืม
ฉันว่าเขาก็ไม่ชอบด้วย
โธ่อืมแต่ฟอบฮะ ชาลีไม่ยอมเล่นอะไรเลยผมลองชวนหมดทุกอย่างแล้วฮะ
อืม ใช่ ดีแล้ว
แต่เขาไม่เห็นอยากจะเล่นอะไรสักอย่างเลยนี่ฮะ
ชาลีเป็นแค่เด็กทารกนะบิง
แต่ว่าผมก็เลือกของเล่นชิ้นที่ดีที่สุดให้กับเขา
ฉันรู้ ฉันว่าเราคงหาสิ่งที่เขาอยากจะเล่นได้นะบิง ไหนดูสิ ฮึบ
คุณจะทำอะไรเหรอฮะฟอบ
กำลังสมมุติว่าฉันเป็นชาลีไง
ทำไมฮะ
<chuckles> ก็จะได้รู้ว่าชาลีอยากจะเล่นอะไรไงล่ะ
ได้ฮะ ฉันก็เป็นเด็กทารกเหมือนกันชาชาชาลีชาลีชาลี <laughs>
เขาจะไปไหนน่ะ
ตามไปกันดีกว่าฮะ
ไปสิ
<laughs> ฉันเป็นทารก เราเป็นทารกฮะฟอบทารก ชาลี <laughs> เธอจะไปไหนล่ะชาลี
โอ
เขาอยากจะเล่นกระถานี่ฮะ
้ ใช่แล้วบิง ฮึบ <laughs>
อ้าวนี่ไงชาลี
โอ้
<laughs> โอ้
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 <laughs>
<laughs> ดูสิชาลี เอานี่ไปตีด้วย
ใช่ <laughs>
<laughs> โอ้ <laughs> เขาชอบด้วยฮะ
ใช่แล้ว
<laughs> เอ้าเอาเลยล่ะชาลี
<laughs> ดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิง แล้วก็เธอด้วยเหมือนกันนะชาลี
มาแล้วเข้าหาฟอบ <laughs> ชาลี
<laughs>
ฉันเตรียมของเล่นที่ดีที่สุดเอาไว้ เพราะว่าวันนี้ชาลีจะมาเล่นกับฉัน ฉันเตรียมของเล่นตัวต่อ และก็รถของฉัน และนิทานเรื่องฮอปพิตี้วูชกับผักกาดขี้เหงาเอาไว้ แต่ชาลีก็ไม่เห็นอยากจะเล่นอะไรสักอย่างเลย แล้วฉันกับฟอบก็เลยลองทำตัวเป็นเด็กทารก <laughs> ชาลี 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 และพวกเราก็ตามชาลีไป แล้วเราก็เจอของที่ชาลีเขาอยากจะเล่น กระทะเสียงดังไง <laughs> แล้วรู้หรือเปล่า มันก็สนุกดีนะ
บิงเขาชอบเล่นกับชาลีมากๆเลย
มาสิชาลี
<laughs>
<laughs>